สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่channel พ่อบ้าน สี่จุดศูนย์ วันนี้เราจะกลับมาทำเรื่องของอนิเมะกันบ้าง อยู่ในหมวดหมู่อนิเมะในความทรงจำนะครับ กับเรื่องกัซเบล สิบเหตุผลที่กัซเบลเนี่ยมันเป็นอนิเมะที่น่าจดจำ ผมก็ยังเชื่อเนาะว่ายังจำเรื่องของกัซเบลหรือว่าอย่างน้อยคุณต้องจำตัวละครของกัซเบลได้บ้าง ใครดูนะตอนช่วงนั้นนะครับ ทั้งเรื่องโมเดิร์นไนน์ต่างๆ ก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่า ตัวกัซเบลเป็นมังงะเนี่ยมาก่อนเนาะมังงะเนี่ยปี สองพันหนึ่ง อาจารย์มาโคโตะไลคุก็อนิเมะเนี่ยถัดจากนั้นมาไม่นานเลยประมาณ สอง ปีเนี่ยอนิเมะเริ่มมานะครับอนิเมะของปี สองพันสาม นะครับสตูดิโอที่ทำอนิเมะเนี่ยก็ได้เจ้าใหญ่มาคือโตเอะแอนิเมชันนะครับดูแลจัดการอนิเมะตัวนี้ขึ้นมา คล้ายๆกับเรื่องอื่นเลยก็คือมาจากมังงะได้ทำเป็นอนิเมะนะครับ อ่ะคราวนี้เนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าเออ background เนี่ยของ กัซเบลเนี่ยมันมีมีภาคอะไรยังไงบ้างนะครับเบื้องต้นผมยกมาประมาณนี้ จริงๆมันมี The Movie ด้วยเนาะอ่ะแต่ว่าณตอนนี้มันจะมีอ่ะกัซเบลที่เป็นมังงะภาคแรกกัซเบลที่เป็นอนิเมะนะครับที่วันนี้หลักๆเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องของอนิเมะนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยณตอนนี้อาจารย์กลับมาเขียนมังงะของกัซเบลภาคสองอ่าก็ได้เป็นพวกเรื่องของตอนกัสเนี่ยโตแล้วนะครับอ่าอะไรพวกนี้เนาะต้องบอกงี้ก็คือมังงะกับตัวอนิเมะเนี่ย เนื้อเรื่องอ่ะมันไม่ค่อยเหมือนกันอ่ามันจะมีความแตกต่างกันนิดนึงแล้วก็ตอนจบมันไม่เหมือนกัน ในมังงะเนี่ยมันยังมีเนื้อเรื่องเนื้อหาที่มันยังไปต่อได้เนาะแต่ว่าอนิเมะเนี่ย มันก็จบไปแล้วนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ warning ก่อนนิดนึงคลิปวันนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันมี spoil เนาะเออเพราะว่าบาง moment เนี่ยมันต้องดึงพวกข้อมูลที่เราจะต้องการเอามาแล้วมันจะมี spoil ถ้าแต่ถ้าท่านใดเนี่ยอยากกลับไปดูก่อน หรือว่าท่านใดไม่เคยดูอยากไปดูก่อนเนี่ยอันเนี้ยลองกลับไปดูได้แล้วค่อยกลับมาดูคลิปผมเพื่อมา discuss กันก็ได้เนาะแต่ถ้า หลายๆคนนี่เออดูแล้วเนี่ยอยากจะมาฟัง recap หรืออยากจะมาฟังเล่าเรื่อง เดี๋ยวเราเข้าคลิปกันเลยดีกว่า เรื่อง spoil เนี่ยไม่เป็นไรเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปดูกันกัซเบลเนี่ยจริงๆเนี่ยก็ฉายทางโมเดิร์นไนน์กับหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักมาดูกันแล้วบ้างแหละนะครับก็จะเป็นยุคใหม่กว่าพวกดิจิมอนโปเกมอนระดับหนึ่งก็ได้เป็นเรื่องกัซเบลเนาะปี สองพันสาม อ่ะก็หัวข้อแรกนะครับคือข้อดีของมันเนี่ยก็คือหนึ่งเนี่ย ตัวเอกเนี่ยตัวเอกอ่ะคือเคียวมาโรเคียวมาโรเนี่ยมันเป็นเหมือนกับนักเรียนที่มีความ introvert อ่ะฉันเป็นคน introvert แต่ว่าฉันเก่งฉันฉลาดฉันไม่ฟังอะไรเลยฉันเหม่อลอยอย่างเงี้ยแต่อาจารย์เรียกตอบได้เพราะว่าเป็นคนอัจฉริยะเก่งมากปกติเนี่ยในโชเนนอ่ะเราจะไม่ค่อยเห็นพระเอกที่มันเก่งอัจฉริยะขนาดนี้หรือว่าถ้าเก่งจริงเนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกับเป็นพระเอกที่ขับเคลื่อนเหมือนเป็นลูลูสอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะที่แบบเน้นความฉลาดแต่เนี่ยมันเอาแบบ คนฉลาดเก่งๆเนี่ยมาเป็นพระเอกในเรื่องของโชเนนเออก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแหวกแนวเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งที่เป็นปีศาจเนี่ยก็คือกัสกัสเบลเราเนี่ยเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับแล้วก็นิสัยบ้าๆบอๆเออนิสัยคือกัสมันเป็นเด็กอ่ะเออแล้วมันนิสัยบ้าๆบอๆแล้วมันมาจับคู่กันอ่ะเออมัน contrast เนาะแต่ว่าทั้งเคียวมาโรกับกัสเนี่ยอยากช่วยเหลือคนอยากช่วยเหลือปีศาจตัวอื่นเนี่ยให้จบการต่อสู้ครั้งนี้นะครับก็เป็นอะไรที่สุดท้ายมันก็บรรจบได้ลงตัวเหมือนกันนะครับข้อหนึ่งของเรา
タカミネ。
あ、
ครับ
ไหนลองแก้สมการเลขนี่ดูสิ
ลบห้า x สอง y หก
เชื่อถูกต้องซะด้วย
มนต์บทที่หนึ่ง สเกลมนต์บทที่หนึ่ง สเกล ทำไมกัน
ข้อดีของเรื่องกัซเบลเนี่ยก็คือความหลากหลายนะครับ เรื่องอื่นเนี่ยมันจะเน้นอ่ะอย่างเช่นสู้ก็สู้ไปเลยนะครับหรือว่าดราม่าก็ดราม่าซึ้งไปเลยแต่กัซเบลเนี่ยมันแบบว่ามันมีความหลากหลายมากมันเป็นการ์ตูนโชเนนบวกกับการ์ตูนแก๊กนิดนึงแล้วก็มีความสู้แบบ Battle Royale อ่ะก็จะคล้ายๆกับพวกอะไรชาแมนคิงอูเอคิเนาะกัซเบลเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จับปีศาจเนี่ยมาหนึ่งร้อยตนแล้วก็มาสู้กันเพื่อหาราชาปีศาจนะครับเพียงหนึ่งเดียวอ่ะประมาณนี้เรียกว่าพล็อตอย่างเงี้ยมาเต็มเลยชาแมนคงชาแมนคิงอูเอคิเนี่ยสไตล์เดียวกันพอเป็นการ์ตูนโชเนนบวกแก๊กเนี่ยมันค่อนข้างยากเนาะที่จะ control ให้มันไปในทางเดียวกันได้แล้วมันจะดีเอ้ยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยดูไปดูมาเฮ้ยมันดีว่ะมันลงตัวมันไม่รู้สึกว่าโอ้โหตลกโปกฮาเกินไปว่ะหรือไม่รู้สึกว่า ตอนสู้เนี่ยมันก็ยังสู้สนุกสู้มันอยู่เออเนื้อเรื่องเนี่ย main ของเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ยังเดินต่อไปได้นะครับแต่ว่ามันก็ยังใส่ความสอดแทรกความฮาอะไรพวกนี้เข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับ
แกนจิซอลุด โกโคโฟ เฮีย
เฮ้ย ฮะ
มีพลังของทุกคนอยู่ ฉันกับกัช ถึงมาที่นี่ได้อย่างปลอด
ข้อสามของเรานะครับก็คือฉากสู้เนี่ยมันสนุกเออพอมันเป็นการ์ตูนแบบแก๊กๆหน่อยเนี่ย มันรู้สึกว่าการต่อสู้เนี่ยเราเรียวไปหวังอะไรเยอะเนาะแต่ว่าเฮ้ยกัสเบลเนี่ยมันไม่ใช่ว่ะกัสเบลเนี่ยโอ้โหฉากสู้เนี่ยมันมันจริงแต่ละตัวเนี่ยสปง spell อะไรของมันเนี่ยเยอะอย่างเช่นกัสเนาะมีบทแรกเป็นซาเกลอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็อ่าซาเกลจิงเกลราชิลที่เอาไว้เป็นโล่เป็นประตูป้องกันซาเกลก้าแรงขึ้นหรือว่ามนอย่างบาโอนะครับบาโอซาเกลก้าคือสุดท้ายอ่ะมนเนี่ยมันเยอะถึงแม้ว่ากัสจะเป็นแบบผู้ใช้หนังสือที่เป็นสายฟ้าเนาะเออแต่ว่าท่าต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีโจมตีอย่างเดียวแบบกัดโจมตีอย่างเดียวอะไรอย่างงี้เนาะมันจะมีความแบบป้องกันก็ได้อ่าพลิกแพลงเป็นแม่เหล็กอะไรอย่างงี้ก็ได้หรือว่าถ้าไม่ตายเนี่ยก็มีเหมือนกันหรือว่าตัวที่เท่ๆอย่างบาโก้กับเชอรี่นะครับที่ใช้พลังแบบแรงโน้มถ่วงเนี่ยเออเรียกได้ว่าหายากในตัวการ์ตูนอนิเมะนะครับแต่ว่าบาโก้แม่งโคตรเท่เลย คนหลายๆคนเนี่ยชอบบาโก้สุดๆนะครับกับแบบท่า Iron Gravity อะไรนะมันเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับหรือว่าถ้าอย่างสาย support อย่างมิวมิกับพีโอเนาะแต่ละมนก็เป็นสายโล่สายป้องกันอะไรอย่างนี้เลยซึ่งมันมีการพลิกแพลงเนี่ยได้ค่อนข้างดีเป็นการ์ตูนที่สู้ก็สนุกด้วยเหมือนกันถึงแม้ว่ามันจะมีความหลากหลายไม่ใช่แค่เน้นการต่อสู้โชเนนอย่างเดียวก็ตามนะครับ
คอนเน็ก เฮ้ยหน่อย
ซาเกอร์เซม
กิกาโนเรส
ต่อมานะครับก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ดีเหมือนกันก็คือ character design เนี่ยดี เรื่องนี้เนี่ยหลักๆมันจะมีมาสามอย่างนะครับก็คือผู้ใช้หนังสือตัวหนังสือเองตัวปีศาจที่ถูกส่งมาอย่างโลก เอาผู้ใช้หนังสือก่อนละกันแต่ละคนเนี่ย character เนี่ยแม่งไม่เหมือนกันเลยฟองโกเล่เคนโจเม่เนี่ยที่มาจากอิตาลีเนี่ยเป็นดารา มันเป็นแบบเอ้ยฉันเป็นดาราว่ะแต่ว่าฉันก็ต้องแบบไปออกคอนเสิร์ตนะ อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบแต่ละคนมี character ไม่เหมือนกันนะครับหรือว่าอย่างเชอรี่ที่เป็นคู่หูบาโกรเนี่ยก็ฝึกฝนอย่างเต็มที่เลย ฉันเป็นลูกคุณหนู ฉันต้องการจะเอาเพื่อนฉันเนี่ยกลับมาเออจากการที่โดน mind control เนาะอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้ แล้วก็หนังสือเองเนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะสีหนังสือเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มนต์ในหนังสือเนี่ยก็แตกต่างกัน รวมถึงปีศาจแต่ละตัวเนี่ยมันก็ดีอีกนะครับ บางตัวเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นเด็กอ่าเป็นปีศาจเป็นเด็กเนาะเออหรือบางตัวเนี่ยเป็นสัตว์ก็มีเหมือนกันเอออย่างเช่นม้าเหล็กเนี่ยมันเป็นมันเป็นม้าเลยอ่ะมันเป็นม้ามาเลยอ่ะอะไรพวกเนี้ยก็มีเหมือนกันเลยบางตัวเนี่ยเป็นปีศาจตัวใหญ่เป็นปีศาจแบบเป็นกุ้งอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันฉะนั้นเนี่ย character design ของเรื่องกัซเบลเนี่ยเขาทำมาได้ดีมากนะครับผมรู้สึกว่าเออมันมันเท่ด้วยแต่บางทีบางทีมันอาจจะเท่แบบจำเจเนาะแต่เนี้ยมันเท่แล้วก็มันมีสไตล์มีเอกลักษณ์แต่ละตัวเนี่ยแบบเห็นเลยรู้เลยแบบคนนี้ต้องคู่กับคนนั้นนะไอคนนี้กับคนนี้มันแตกต่างกันสุดขั้วเลยอะไรเงี้ย
ในกลุ่มนี้ใครเอ่ยที่ไม่เข้าพวกเลยสักนิดนะ
อืมบิ๊ก โบอิง
เพราะงั้นที่ฉันบอกว่าชอบเธอน่ะไม่ได้โกหกหรอก เพราะงั้น
นะครับ ข้อห้าของเราก็คือ อันเนี้ยข้อห้าเนี่ยมันคือจุดแข็งสุดๆเลยสำหรับกัซเบลนะครับคือ กัซเบลเนี่ยแม่งเป็นเรื่องที่ฮามากมันฮามันตลกคือแบบว่าฉากซีเรียสอ่ะมันก็ยังใส่มุกมาคือมันฮาจริงนะครับอย่างอารมณ์เหมือนกับอย่างผมยกตัวอย่างว่าแบบบางเรื่องอาจจะฮาได้แบบใช้ wording แต่ว่า ต้องเข้าใจว่าอย่างนั้นอ่ะมันเข้าใจยากและยิ่งพอมันมาแปลเป็นไทยเนี่ยยิ่งงงนะครับกัซเบลเนี่ยมันจะมีอย่างเช่นมันมีม้าเหล็กเนาะมันจะตลกธรรมชาติมากเพราะว่าม้าเหล็กเนี่ย มันเป็นหมา มันไม่รู้จักภาษาคนมันมันพูดไม่ได้คือเขาเข้าใจภาษาคนแหละแต่มันพูดเป็นภาษาคนอ่ะไม่ได้นะครับแล้วพอ ตอนอยู่โลกปีศาจอ่ะแม่ของม้าเหล็กอ่ะ มันก็ทำหนังสือแบบ ไอตัวเชือกอ่ะมามัดหนังสือให้อย่างดีคีโอมารู้แม่งก็ไม่รู้แม่งก็ไปตัดเชือกทิ้งโอ้โหม้าเหล็กมันก็โกรธดิ แล้วม้าเหล็กมันก็โกรธมันก็เอามือมันก็เอาปากงับงับมืองับมืออย่างฮาเลยแล้วมันจะมีความแบบตลกแบบพาม้าเอาไปเดินใช่ไหมแล้วเจอคนอื่นอ่ะไอ้ไอ้ม้าเหล็กมันเล่นคนอื่นเว้ยแต่ว่าคีมารุมันคือมันโกรธไงมันแค้นเออพอมันแค้นอ่ะมันก็แบบทำหน้าเชิดเออทำหน้าแบบเฮ้ยฉันไม่ชอบอะอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นอะไรที่แบบตลกมากเลยหรือว่าบางทีแบบเกมที่แบบค่ะให้คนเป็นยักษ์นะแล้วก็แบบว่าจับไม้สั้นไม้ยาวเงี้ยก็ไม่ได้เพราะมันไม่มีมือเออมันไม่มีมือมันจับมันจับอย่างเงี้ยหรือว่าแบบทายหัวก้อยอ่ะมันพูดไม่ได้อ่ะมันก็จะตอบไม่ได้ว่ามันจะเอาหัวหรือเอาก้อยอ่ะเออเป็นอะไรที่ฮามากครับหรือว่าอย่าง บางตัวคือมันเก่งนะแต่ว่ามันตลกโปกฮาเกินไปอย่างเช่นแบบวิกตอรีมเนี่ยเนาะวิกตอรีมเนี่ยคือ skill มันเท่มากเลยมันชาร์จชาร์จพลังเนาะชาร์จพลังที่หัวชาร์จพลังที่แขนสองข้างอะไรเงี้ยแล้วมันเหลืออีกจุดหนึ่ง <laughs> มันก็คือ กล่องดวงใจแล้วคราวเนี้ยทีโอมันเก่ง ทีโอมันก็เห็นว่าเฮ้ยแม่งเหลือตรงนี้ว่ะไฟมันยังไม่ขึ้นก็เลยก้อนหินปากล่องดวงใจโอ้โหแบบ คือแบบว่าแม่งมันซีเรียสนะคือแบบมันเจอปีศาจที่แบบว่ามันรับมือยากที่มันเก่งมากๆเนี่ยแต่ว่ามันก็ใช้ความฮาเนี่ยแหละเข้าสู้ด้วยคือ เรื่องเนี่ยมันสอดแทรกความฮามันสุดๆนะครับหรือว่าเข้าไปในตัวฟาอูโดเนี่ยแล้วเจออุงโกตินตินเนี่ยที่มันน่าจะเป็นแบบอยู่ในแบบ กระเพาะอะไรเงี้ยเนาะมันก็เป็นปีศาจที่เรื่องพลังอะไรพวกนี้มันคงมีแหละแต่ว่ามันก็ มันก็แบบแปลกๆอ่ะมันก็ถามคำถามง่ายๆกับตัวนู้นตัวนี้เนาะ แต่ว่าพอเจอคีมารุเหมือนมันหมั่นไส้มีแต่คนหมั่นไส้คิโยมารุก็ถามคำถามแบบเลขแม่งโอ้โหเป็นกี่หลักสิบยี่สิบหลักเลยแต่ว่าอย่าลืมว่าคิโยมารุครับ เป็นอัจฉริยะ <laughs> มันตอบได้ด้วยแล้วมันก็เลยถามอุงโกตินตินว่าเฮ้ยนายอ่ะแม่งถามมาเนี่ยไม่รู้คำตอบใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยอุงโกตินตินก็เลยบอกว่ากูกูยอมแล้ว แล้วสุดท้ายก็เป็นแบบม้าเหล็กก็ต้องเป็นคนตอบคำถามอะไรเงี้ยเออแม่ง <laughs> แล้วม้าเหล็กมันก็รอได้แค่เมรุเมรุเมอย่างเงี้ยแค่เนี้ยเออมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกธรรมชาติสุดๆไปเลยนะครับก็มีหลายๆตอนมากๆที่แบบว่าพูดยังไงอะเล่าไงมันก็ไม่หมดหรือว่าแบบพลังทีโอที่มันแบบใช้ดาบปักเนาะคือตอนแรกอะเราก็ไม่รู้นะว่าพลังเนี้ยมันจะเป็น skill heal เว้ยเออแต่ว่าคนในเรื่องก็แบบว่าเฮ้ยมันเอามาปักคิวมารู้คิวมารู้มันจะตายหรือเปล่าวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออก็ตลกมากครับเป็นอะไรที่แบบ ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยกลับไปดูแบบมันยังฮาเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่านะแต่ตอนนั้นจำได้ว่าดูโมเดิร์นไนน์เนี่ยมันฮาจริงครับยิ่งม้าเหล็กเนี่ยมันโคตรฮาเลยนะครับแต่ละอันดับ
เย้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปลาต่างหากเรา
เยอะแน่
อ้อ
เออพวกนายเรื่องนั้นช่างมันเถอะนะ
เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดได้เท่าไหร่บอกมา <laughs> แก
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบสองล้านหกแสนห้าพันสามร้อยสี่สิบห้า เป็นไง ขำขำ
<laughs>
เป็นไง
เออเออ
ห้าของเรา ข้อหกนะครับก็คือมีมเยอะคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะสวยคุณจะแบบหล่อเท่ขนาดไหนหรือว่าแน่นอนว่าคุณต้องมีมีมนะครับอย่างคิวมารุนี่ก็ตัวมีมเหมือนกันร้องไห้หน้ายักษ์บ้างอย่างทีโอนี่แบบว่าโกรธเป็นยักษ์เลยนะครับเรื่องความทรงความสวยเนี่ยเรื่องของคุณนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยม้าเหล็กก็มีมเยอะม้าเหล็กก็บางทีแบบ ฉันทนไม่ไหวแล้วฉันออกออกจากหนีออกจากบ้านอ่ะคิดดูม้าเหล็กหนีออกจากบ้านอ่ะคือแบบ มันเป็นการ์ตูนอย่าลืมมันเป็นการ์ตูนที่คุณต้องแบบว่าฝ่าฟันนะคุณต้องสู้ปีศาจเพื่อแบบ Battle Royale ให้คุณแบบเป็นอันดับหนึ่งนะเฮ้ยแต่ว่า เออแต่ม้าหนีออกจากบ้านอ่ะก็ต้องไปตามม้าก่อนอะไรเงี้ยเออเป็นอะไรที่ตลกอ่ะมีมค่อนข้างเยอะนะครับ
ไม่เร็ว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 
เฮ้ยมันไม่ได้ดูเท่เลยสักตีด
ตั้งแต่ต้องอ๋อแน่หรอกฮะ
ฉันขอโทษแกก็ต่อเมื่อแกยอมอธิบายทฤษฎีของแฟร์มาเท่านั้นแหละ
ข้อหกของเรากัซเบล อ่ะต่อมาข้อเจ็ดนะครับข้อเจ็ดเนี่ยเรามาเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงก็คือ ถึงแม้มันจะตลกโปกฮาถึงแม้มันจะต่อสู้มันขนาดไหนเนี่ย ฉากซึ้งเนี่ยมันก็ทำได้โคตรซึ้งโคตรเศร้าเลยกัซเบลนะครับอย่างผมยกตัวอย่างอย่างแดนนี่บอยอ่าล่างซ้ายเนี่ยจะมีแดนนี่บอยเนาะแดนนี่บอยเนี่ยคือ ผู้ใช้หนังสือเขาอ่ะเขาก็เหมือนกับมองว่าเป็นลูกแหละแต่ว่าคือก็ยังเด็กอ่ะก็เติมบอยไปแดนนี่บอยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะมีตอนหนึ่งคือมันออกมาตอนเดียวนะไออันเนี้ยไอแดนนี่เนี่ย อ่าเขาสามารถพิสูจน์ตัวเองได้แล้วก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะ หนังสืออ่ะมันก็ไหม้อยู่ดีพอหนังสือไหม้ก็ต้องกลับโลกปีศาจเนาะคนใช้หนังสืออ่ะลุงแม่งแก่ขนาดเนี้ยยังเข้าไปใช้ skill heal ได้ให้สักทีหนึ่งอ่ะเออไม่ต้องกลัวมือไหม้ แล้วคราวเนี้ยลุงก็บอกว่าทำได้ดีมากนะแดนนี่และแดนนี่ก็บอกว่าลุง ไม่เติม boy แล้วเหรอ ลุงก็บอกว่าเหมือนกับอารมณ์แบบ นายโตแล้วไม่ต้องเติม boy แล้วโอ้โหแบบเป็นอะไรที่แบบว่า คือคำมันแค่นิดเดียวนะแต่รู้สึกว่าตอนนั้นมันดูแล้วมันซึ้งกินใจสุดนะครับหรือว่า อย่างบนขวาเนี่ยโยโปโป้เนี่ยกับเจมเนี่ยเออจำได้ดีโยโปโป้กับเจมเนี่ยเราก็จะดูแม่ง แม่งเป็นตอนอะไรกูแบบอารมณ์เหมือนกับแม่งเราดูอะไรอยู่วะ แม่งเต้นเต้นแล้วก็โยโปโป้โยโปโปโป้ ทั้งทั้งตอนอ่ะมันมีอย่างเงี้ยทั้งตอนตอนแรกรู้สึกว่าเออน้อยมากมันรู้สึกว่าอะไรวะและเจมเนี่ยก็ซึนเดเละด้วยนะแบบไล่ออกไปว่าเอ้ยมันเป็นตัวเรียกปีศาจไม่ไม่อยากให้โยโปโป้มันไปสู้กับปีศาจนะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายอ่ะคือแม่งเศร้ามากเลยสุดท้ายเนี่ยโยโปโป้เนี่ยก็จัดการกับปีศาจที่มาทำร้ายครอบครัวของเจมได้นะครับที่เป็นคู่หูเนี่ยแบบเอาเอาชีวิตเข้าแลกเข้าแลกแล้วกลับโลกวิญญาณเนาะแล้วก็โยโปโป้ที่แม่งร้องโยโปโป้ทั้งตอนอ่ะ สุดท้ายอ่ะโยโปโป้บอกว่าเจมโอ้โห แบบตอนนั้นรู้สึกว่าโอ้โหแม่ง ไอ้ที่เราแม่งรำคาญมาทั้งตอนแล้วเนี่ยแม่งคือแม่งกลายเป็นซึ้งไปเลยอะเรียกเจมครั้งที่โยโปโป้แม่งไม่เคยพูดอย่างอื่นเลยนะนอกจากโยโปโป้อะแต่เรียกเจมที่เป็นเจ้าของสื่อได้แสดงว่าอันนั้นอ่ะเขาต้องมีความรักแล้วก็ความผูกพันให้อย่างสุดซึ้งจริงๆนะครับหรือว่าตอนที่คิดกับดร.ปริศนาเนี่ยก็ซึ้งเหมือนกันนะครับหลังจากที่คิดเองเนี่ยก็ต้องกลับโลกปีศาจไปนะครับดร.ปริศนานี่คือปิดทองหลังพระสุดๆช่วยกลุ่มพระเอกสุดๆไปเลยนะครับ
ยาปอป้อฉันยกแครอท ฉันน่ะชอบยาปอป้อที่สุดเลย
เป็นอะไรไปล่ะลุง ไม่เติมคำว่าบอยแล้วเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว ใครจะกล้าเรียกตัวเธอตอนนี้ว่าบอยอีกล่ะ หืม
ต่อมาอันดับที่แปดนะครับ อันดับที่แปดเนี่ยก็คือ ขอบคุณภาพจาก คนรักหนังพากย์ไทยด้วยนะครับ ก็พากย์ไทยเนี่ยดีอีกแล้วนะครับ ก็คืออย่างชิโยมารุเนี่ยพากย์โดยนะจูนนะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้ <laughs> นะจูนจะจะยังรับ การ์ตูนแบบแนวๆอย่างนี้อีกหรือเปล่านะครับ เป็นชิโยมารุก็ได้พากย์หลายๆบทบาทเลยเหมือนกันนะครับ หรือว่านะตุ๊กเองที่พากย์กัสเนี่ยก็พากย์ดีเหมือนกัน หรือว่านะนูนที่พากย์ฟองโกเล่เนี่ยก็ตามนะครับ อย่างหรืออย่างคนอื่นนะครับ อย่างเช่นนานิดที่พากย์แบบทีโอซูซูเมะแล้วก็ม้าเหล็กเนี่ย แล้วม้าเหล็กเนี่ยมันต้องพากย์สองเสียงด้วยนะ เออ มันเป็นรู้สึกว่า มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พากย์ไทยแล้วมัน masterpiece จริงนะครับ แล้วก็คือคุณดูพากย์ไทยอ่ะแล้ว แก๊กอ่ะหรือว่ามุกต่างๆเนี่ย มันก็ยังตลกอยู่ดี เออ ต้องเป็นอะไรที่ค่อนข้างยอมเลยมันเป็นอะไรที่ดีจริงๆ
กินหน่อยก็ได้ฟะเฮ้ย เดี๋ยว
ฉันไปคอยตามล้างตามเช็ดเจ้าพวกไก่อ่อนอย่างแกน่ะไม่เอาด้วยหรอก
แต่ว่าเจ้าหลอดน่ะบงการปีศาจ
พวกเราขอปฏิเสธค่ะ
อะไรกันจิตสังหารรุนแรงนี่
นะครับ พากย์ไทยสุดยอดจริง อ่ะต่อมาอันดับที่เก้านะครับ อันดับที่เก้าเนี่ยก็คือเพลงดีเนี่ยเข้ากับธีมเรื่อง ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันทำไมแต่ว่า คือเขาโคตรขยันในการทำเพลงมากๆเลย เพลงอย่าง โอ พี ก่อนนะครับ เพลง โอ พี เนี่ยมันจะมีประมาณสาม โอ พี ธีมเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ผมอะค่อนข้างชอบ โอ พี สอง นะครับ โอ พี สอง เพลงเพราะ ก็จะมี โอ พี หนึ่ง สอง สาม เนาะ เพลง อี ดี เพลงปิดเนี่ย ก็เพราะเหมือนกัน อ่า เพลงปิดก็ดีนะครับ ดีเหมือนกัน เป็นเพลงช้าๆ เศร้าๆ อ่า หม่นๆนิดนึง แต่ว่าก็เพราะ เพลง อี ดี ของ The Movie ก็ดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขึ้น insert ให้ แล้วมันมาก มันมีมากกว่านั้น ก็คืออย่างเวลาเราสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกำลังแบบ อย่างวิกตอรีมเนี่ย แม่งมีคนเอาเมลอนไปให้ เพราะว่าเหมือนกับ เอ้ย ลองให้ดูว่า เออ มันอาจจะชอบก็ได้นะ เออ แล้วมันก็เต้น คิดดู แบบดูเราดูดูอยู่ว่า เออ มันสู้ๆนะ กำลังชาร์จพลังอยู่ มันเต้น มันอยู่ดี มันก็ตัดไปเต้น แล้วไอ้กัส กัสเนี่ยมันก็ไปเต้นกับเขาด้วยแบบ เออ ตอนนั้นก็แบบงงเหมือนกัน แต่ก็สนุก <laughs> หรืออย่างฟองโกเล่เนี่ยก็จะมีท่าแบบเพลงโบอิงอ่ะในตำนาน เออ มันก็เต้นเหมือนกับเต้นถ่วงเวลาศัตรูให้ ด็อกเตอร์ปริศนาคิดเนี่ยหาวิธีการรับมือนะครับ <laughs> ก็เป็นอะไรที่แปลกเหมือนกัน แต่ว่าพอมาดูรวมๆเนี่ยเพลงก็ดีเหมือนกันนะ เออ เพลงธีมที่มันเอามาเต้นอะไรพวกเนี้ยก็ตลกเหมือนกัน
大人になれない僕らの強がりを一つ聞いてく。君にこの声が届きますよ。大空に高く手を伸ばして。 Catch my heart ベリーメロン。シシチオパイボインボイン。
涙を拭いたらほら。
นะครับข้อเก้าของเรา อ่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายเนี่ยคือณยุคนั้นเนี่ยผมจำได้ว่า กัซเบลเนี่ย เกมเนี่ยมันสนุกเออเกมมันดีตอนนั้นนะเกมหลักๆก็จะมีเกมบอยเนาะเกมบอยแอดวานซ์ เพ ทู อ่าเกมบอยแอดวานซ์เนี่ย มีเยอะเลยมันจะมีแบบเกมแบบเอามา fighting อะไรก็สนุกปล่อย skill ตัวละครก็อ่าค่อนข้างไม่เยอะไม่น้อยครับกลางๆระดับหนึ่งมีเป็นเกมการ์ดด้วยนะเกมการ์ดผมเคยเล่นเหมือนกันอ่านไม่ออกแต่ว่ารู้สึกว่าเออมันสนุกเหมือนกันนะครับก็ดีเหมือนกันกับ ตัว กัซเบล หรือว่า เพ ทู เนี่ยโอ้โหภาพสวยมากเราเล่นเป็นได้ทั้งคนใช้หนังสือมีตัวปีศาจด้วยนะครับตัวละครเยอะแล้วก็ภาพเป็นสามมิติ มันเป็นฉากที่สู้แบบค่อนข้างฟรีสไตล์ระดับหนึ่งอ่ะเออเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันผมจำได้ว่าผมเคยเล่น บ้านเพื่อนจำได้ว่าเออมันสนุกมากแล้วก็ character เนี่ยที่มีให้เลือกเนี่ยก็เยอะด้วยเหมือนกัน นะครับไม่น้อยเลย อ่ะโอเค อันนี้ก็คือสิบข้อนะครับของเราตอนนี้ก็จะมีกัซเบลภาคสองเป็นมังงะเหมือนกันนะผมผมยังไม่ได้อ่านกันนะครับแต่ว่าพอลองย้อนกลับมาดูหรือว่าพอลองมาทำคลิปเนี่ยก็รู้สึกว่ากัซเบลเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ทำทำให้เราประทับใจได้ดีเหมือนกันเนาะเออแล้วก็มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่ามันมีอะไรที่น่าจดจำเยอะม้าเหล็กแล้วก็จดจำได้วอลแคนสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าเรื่องเพลงนะครับหรือว่าเรื่องฉากซึ้งๆเนี่ยก็เป็นอะไรที่พอหวนกลับคืนมาแล้วก็เป็นภาพจำที่ดีเหมือนกันนะครับก็วันนี้ Channel พ่อบ้าน สี่จุดศูนย์ ต้องขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะ discuss คอมเมนต์เนี่ยเชิญที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับหรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นิดนึงขอบคุณครับ